บ้านนี้เล่นระดับเออเล่นระดับ <laughs> step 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 คุณเห็นไหม step ที่หน้าต่างบริเวณนี้นะลมจะต้องฟุ้งแต่หน้าบ้านทะลุออกหลังบ้านได้ นี่คืองานออกแบบที่ถูกคิดมานะจ๊ะ <laughs> ถัดนี่ไงโถของเรา มองลงไปข้างล่างได้เลยทักทายได้เห็นไหมเห็นข้างล่างหมดเลยจ้าคุณ Talk Space ก็คือแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าตื่นตาตื่นใจไงคุณ ดังนั้นในบ้านควรมีสักมุมหนึ่งจ้ะให้คนเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจ มาบรรยากาศแบบโพล้เพล้โพล้เพล้กันบ้างนะจ๊ะ ช่วงเย็นๆบ้างคุณ จะได้เห็นแสงกลางคืนว่ามันเป็นอย่างไรกับโปรเจกต์ที่ ยี่สิบสี่ ของเรานะฮะ เปลี่ยนบ้านแสนเชยเป็นบ้านแสนชิล บ้านลาดพร้าวซอย หกสิบสาม นะจ๊ะ นี่เลยคุณอยู่ข้างหลังเราเห็นไหมเห็นแสงแวบๆในยามค่ำคืนไหมจ๊ะ อาคารหลังเก่าและอาคารหลังใหม่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะจ๊ะซอกสมุมกับ อี พี สอง ของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ Renovate งานยิ่งยากเราชอบทำ Bollydesign แปดเจ็ดแปด จ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ Bollydesign แปดเจ็ดแปด อีกแล้วนะฮะ วันนี้บรรยากาศแบบโพล้เพล้โพล้เพล้ไม่เห็นแสงไฟกลางคืนกันบ้างนะจ๊ะ บ้านหลังเก่าและบ้านหลังใหม่นี่ต่อเติมสองชั้นนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบ building นี่สองชั้นใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะพาชมทุกซอกทุกมุม และหลังนี้เองก็คือหลังเก่า และบริเวณตรงนี้คือบริเวณโรงจอดรถนะจ๊ะก็ยามค่ำคืนแสงก็อาจจะแบบว่าขมุกขมัวหน่อยจ้ะแต่ไม่เป็นไรนี่คือบรรยากาศสดๆเลย ตรงนี้คือลานจอดรถนะฮะก็ปรับพื้นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วปูกระเบื้องเรียบร้อยหมดแล้วบริเวณตรงนี้เราตอกเสาเข็มนะจ๊ะนี่เสาเข็มลงไปเลยสี่ต้นรับน้ำหนัก บริเวณตรงนี้จะมีน้ำใต้พื้นขุดลงไปเมตรนึงเจอน้ำแล้วนะจ๊ะซึ่งคือลาดพร้าวติดคลองอยู่แถวนี้เองจ้ะต้องตั้งรับให้ทันนะจ๊ะในเขตพื้นที่พื้นที่แต่ละพื้นที่เราก็ต้องรู้ทันเขาเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปชมบ้านใหม่ก่อนดีกว่าค่ะ อาคารสองชั้นจะเป็นอย่างไรตามมาเลย อันนี้เป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางนะจ๊ะ ทางเข้าอีกหนึ่งทาง ตัวนี้เป็นประตูรั้วเป็นทางเข้าอีกหนึ่งทาง แต่ทางเข้าหลักอยู่ตรงนู้น นี่เป็นทางเข้ารอง เรามาเข้าทางเข้ารองก่อน บริเวณแถวนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นโซนรับแขก ซึ่งเป็นวอยจ้ะคุณนี่คุณดูวอยนี่วอยสูงไปเลยตอนนี้ไฟติดตั้งหมดแล้วนะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่ได้สับกระแสไฟเข้าในตำแหน่งหลอดต่างๆ แต่ถ้าเปิดมาปุ๊บก็อลังการ เอาไว้ชมคลิปสุดท้ายแล้วกันนะจ๊ะ ขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะสำหรับโซนนี้ระบบ lighting เป็นอย่างไร แผงทีวีมาแล้วนะคุณ นี่ built-in กุระแนงไม้รสมากใหญ่ สูงชะลูดปรีดปราดไปเลยจ้า นี่ไปถัดมานะจ๊ะ นี่บ้านนี้เล่นระดับเออเล่นระดับ <laughs> step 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 คุณเห็นไหม step ที่หนึ่ง step ที่สองขึ้นมานะจ๊ะ ยกระดับเพื่อให้บ้านดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะฮะ บริเวณนี้ก็คืออาหารนะจ๊ะ นี่มีโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มีโต๊ะเรียบร้อยแล้ว แผงนี้จะเป็นแผงตู้โชว์ แล้วก็เป็นแผงตู้เก็บของในตัว นี่คุณ ตู้โชว์ตู้เก็บของในตัวนะฮะ ก็จัดการเต็มที่ไปเลย เดี๋ยวรอดูตอนจบนะคุณว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่บอกก่อนเลยนะจ๊ะว่าบ้านหลังนี้นะจ๊ะ ทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่ สไตล์ของที่นี่คือมูจิมูจิร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ โทนสีขาวนวลๆกับโทนสีไม้ทั้งบ้านเลย เดี๋ยวคุณคอยดูตอนจบนะจะเป็นอย่างไร อันนี้แค่ อี พี สองนะจ๊ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาถัดมานะจ๊ะ ก็เป็นทางเดินเชื่อมต่อบริเวณตรงนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นเหมือนระเบียงนะจ๊ะ ออกไปแบบตากลมตากอะไรได้ เดี๋ยวก็วางต้นไม้อะไร decorate ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นช่องนี่คุณ คุณนี่ก็เป็นวอยเหมือนกันนะจ๊ะ เป็นช่องนี่ทะลุขึ้นไปถึงโซนข้างบนเลยมองลงมาได้โปร่ง โปร่งเพราะอะไร เพราะเราต้องการการระบายอากาศนะฮะ การระบายอากาศของพื้นที่ในบ้าน ดังนั้นบ้านนะจ๊ะ ถึงจะเป็นทรงแคบยาวนะจ๊ะ คุณก็ต้องคำนึงถึงการระบายอากาศ air flow นี่ลมพัดลมแบบว่าอุ้ยพอเปิดหน้าต่างบริเวณนี้นะ ลมจะต้องฟุ้งแต่หน้าบ้านทะลุออกหลังบ้านได้ นี่คืองานออกแบบที่ถูกคิดมานะจ๊ะ <laughs> ถัดมาจ้าเด้ กระโดดหน่อยเซเดินมาล่ะ Island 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 ก็จะเป็นงานดีไซน์ที่ล้อกับแผงทีวีนะจ๊ะ เป็นแบบไม้ระแนงนี่แม่เรียงกันสวยงามหมดเลยนี่เป็น island นะจ๊ะ top ก็จะเป็น top ที่เป็นหินนี่วาง ก็จะมีริ้วรอยของลายหินแบบว่าบางๆ พอสวยๆนะจ๊ะ ไม่แบบสีเข้ม ใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่จริงๆ ตู้เย็นไปบ้านไหนบอกแล้ว บ้านนั้นจะต้องใหญ่ ตู้เย็นฉันจะต้องใหญ่นี่ไปเลยจ้ะตู้เย็นไซส์ใหญ่ มองเห็นทะลุปุโปงอยากจะให้มันเสร็จเลยเนาะแบบว่าคุณจะได้เห็นว่า เฮ้ยมัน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 ได้ feel มากเลย <laughs> มูจิมูจิ pantry นะจุนตัวนี้ก็จะเป็น sink อ่างล้างจานจะอยู่บริเวณนี้นะจ๊ะ ข้างบนเป็นตู้ลอย ผนังด้านล่างกุตกแต่งด้วยกระเบื้องลายตารางนะจ๊ะทั้งผืนเลยนี่ลายตารางทั้งผืนเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะจ๊ะจะลงเตาไฟฟ้าบริเวณนี้นะจ๊ะเตาไฟฟ้าเปิสข้างบนก็จะเป็นมี hood เจาะ hood รอเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านล่างก็เป็นฟังก์ชันเก็บของเป็นเก๊ะเป็นลิ้นชักไป พื้นเองก็ปูด้วยกระเบื้องลายไม้นะจ๊ะนี่กระเบื้องลายไม้นะกระเบื้องลายไม้นะจ๊ะนี่กระเบื้องลายไม้โทนสีเดียวกับตู้ ก็ดูแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวไทยนะจ๊ะอันนั้นคือครัว pantry จะมีกระจกกั้นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีกระจกกั้นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยอยู่บริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้เชื่อมต่อกับอะไรบ้างเอาไปข้างหลังก่อน ก็จะเชื่อมต่อกับบริเวณโซนซักล้างนี่ฮะก็ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโซนซักล้างหลังบ้านแทงน้ำก็อยู่บริเวณตรงนี้นะจ๊ะบริเวณนี้ก็ซักล้างไปนะจ๊ะโซนเปียกไป เดี๋ยวไปดูตรงนั้นต่อ ก็จะพาไปชมบริเวณอาคารหลังเก่าแล้วนะจ๊ะบ้านเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่ออ่ะคุณตามมาพูดนิดนึงนะจ๊ะบริเวณโซนนี้นะคะครัวไทยของเรานะคะก็มีการลงเข็มเหมือนกันนะคะคือของเก่าเนี่ยไม่ได้ลงเข็มไว้ก็มีการทรุดการอะไรไปก็ทำใหม่ทั้งทีนะจ๊ะทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่ก็ลงเข็มตรงทั่วพื้นที่บริเวณนี้เหมือนกันรวมถึงลานจอดรถด้วยที่มันทรุดลงไปเพราะข้างล่างมีแต่น้ำจริงๆคุณดังนั้นอย่าประมาทนะจ๊ะอย่าประมาทนี่มาดูต่ออันนี้จะมีประตูนะฮะมีประตูตรงนี้คือประตูทางเข้าหลักอันนี้จะเป็นประตูอีกหนึ่งประตูเข้าห้องครัวไทยนะฮะนี่ดูดูดูฟังก์ชันด้วยแล้วกันและบริเวณตรงนี้เองจะเป็นหลุมเห็นไหมจะเห็นเป็นหลุมมันก็คือเกงคังนั่นเองนะจ๊ะเกงคังคืออะไรเกงคังก็คือแบบว่าอ่าเหมือนบ้านญี่ปุ่นเกจ้าที่ว่าเข้ามาปุ๊บจะเจอโถงบริเวณถอดรองเท้าแยกไปยังโซนต่างๆไงจ๊ะตัวเองอ้าวเลี้ยวขวามานะจ๊ะนี่คุณตู้รองเท้าเห็นไหมมีมีที่ถอดรองเท้าก็ต้องมีตู้เก็บรองเท้ายาวนี่มีทั้งตู้สูงแล้วก็มีตู้ที่ล้อไปกับรูปทรงของบันไดนี่คุณปรื๊สเก็บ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 เต็มที่เลยนะจ๊ะรองเท้ามีกี่คู่ก็เก็บไปเลยแล้วก็มีฟังก์ชันเชื่อมต่อคือห้องน้ำมาดูห้องน้ำกันห้องน้ำนะจ๊ะก็ออกสไตล์แบบว่าโทนเทาอ่อนๆโทนขาวนะจ๊ะกับตัดกับกระเบื้องลายตารางสีดำนี่คุณเห็นไหมก็ดูแบบว่าเท่ๆไม่ต้องดีไซน์อะไรเยอะนะฮะดีไซน์ให้ดูโทนสีนะจ๊ะดีไซน์ให้เห็น detail ที่อยู่ในกระเบื้องนี่เป็นเหมือนแบบ terrazzo นะฮะเหมือน terrazzo ตรึ๊ดสวยงามในห้องก็จะโทนสีประมาณนี้นะจ๊ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันต่อ เราจะไปชั้นบนกันแล้วนะจ๊ะนี่แต่ก็ไปชั้นบนอวดบันไดก่อนจ้าบันไดนะจ๊ะก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะเป็นบันไดในโทนสีอ่อนทั้งราวจับเอยทั้งตัวบันไดเอยนี่ยังเห็นหน้าอยู่นะจ๊ะนี่เห็นหน้าอยู่ก็อันนี้รอเคลือบสีนะฮะแต่ว่าบรรยากาศเดิมของบันไดตัวนี้จะเป็นโทนสีแดงๆดำๆก็คือแบบว่า <laughs> หรือภาพเดิมไปได้เลยจ้ะนี่คุณโคมไฟติดแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วจ้ะโคมไฟนะจ๊ะน่ารักสวยงามสีทองนะจ๊ะก็ขึ้นมาข้างบนแล้วโถงชั้นสองนะจ๊ะแยกไปห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองห้องทำงานแล้วก็ไปห้องน้ำนี่เราไปดูห้องนอนฝั่งนี้กันก่อนดีกว่า มาห้องนอนหน้าบ้านนะจ๊ะนี่ก็เป็นห้องของลูกชายนะจ๊ะห้องน้องผู้ชายนะจ๊ะก็นี่มาแล้วนะจ๊ะตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่มากสูงถึงเพดานเลยห้องนี้นะคะเราเปิดหลังคามาแล้วเนี่ยเราก็ยกระดับหลังคาขึ้นเหมือนกับโครงการต่างๆที่เราทำนะจ๊ะยกขึ้นไปเลยจ้ะคุณปรึ๊ดได้เพดานที่โปร่งขึ้นสูงขึ้นนะจ๊ะแล้วก็มีฟังก์ชันตู้เสื้อผ้า built-in ให้นี่มีโต๊ะทำงานเรียบร้อยรอน็อกเข้าที่ลามิเนตภายในติดตั้งเสร็จหมดแล้วมาดูด้านหน้ากันดีกว่าด้านหน้าด้านหน้าก็ ขยับพื้นที่ออกมานะฮะเดิมเนี่ยพื้นที่เขาจะอยู่แค่เสาตรงนี้นะจ๊ะเราขยับพื้นที่ออกมาแล้วก็ติดตั้งหน้าต่างชุดหน้าต่างอลูมิเนียมนี่ยูโรเหมือนเดิมเป็นบานกระทุ้งนะจ๊ะด้านนอกก็ติดตั้งด้วยระแนงบังพรางสายตานะคะนี่บังพรางสายตาไปก็เออโอเคเก๋ๆเนาะฝั่งนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเล็กๆนะจ๊ะอาจจะมานั่งวางพวก armchair เล็กๆนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนอ่ะได้เหมือนกันไปดูห้องนู้นกันต่อดีกว่า มาดูห้องนอนอีกโซนหนึ่งนะจ๊ะอีกปีกหนึ่งนะจ๊ะก็เป็นฟังก์ชันเดียวกัน mirror กันนะจ๊ะก็มีตู้เสื้อผ้านี่มาแล้วนะจ๊ะตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะ เขียนหนังสือทำงานนะฮะก็ รอติดตั้งหน้าบานเก็บสีก็เรียบร้อยหน้าบ้านก็คล้ายกันนี่คุณหน้าบ้านก็คล้ายกันนะจ๊ะมีฟังก์ชันของหน้าต่างที่ยื่นออกไปทำใหม่ทุบกำแพงตรงนี้ออกไปนะฮะใส่หน้าต่างบานคลุ้งนี่คุณเปิดออกไปนี่ลมโกรกหน้ามากเลยนะฮะ เย็นสบาย สองห้องนอนหน้าบ้านเดี๋ยวไปดูโซนหลังบ้านกันจ้ะ อีกสองส่วนนะจ๊ะมาเลยจ้ะส่วนแรกเลยนะจ๊ะคือนี่ห้องน้ำทำใหม่นะจ๊ะถ้าคุณจำได้คลิปเดิมนะจ๊ะมันจะมีฟังก์ชันที่แบบกระจัดกระจายมากเลยชักโครกเอ่ยไอ้อะไรนะ shower เอ่ยต่อท่อแบบท่อลอยไปนั่นไปนี่แบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยตอนนี้ก็จัดระเบียบใหม่โทนสีก็ทำใหม่นี่ <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะเป็นลายหินขัดเนื้อหินดูเม็ดใหญ่หน่อยส่วน top top อย่างนี้นี่นี่คุณดู top หน่อยอ่าโชว์ top หน่อย top ก็จะเป็นหินขัดลายเล็กสีสว่างกว่านะจ๊ะอ่าสวยๆตั้งอ่างลอยนะจ๊ะก็โอเคดูแบบว่า clean clean ถัดมานะจ๊ะก็คือโซนนี้เลยนี่ก็คือจะเป็นบริเวณนั่งทำงานนะจ๊ะนี่บริเวณทำงานนะฮะก็จะเป็นมุมของน้องๆนะจ๊ะเด็กๆหรือจะเป็นแบบว่ามาตั้งทำกิจกรรมอะไรเล็กน้อยๆจ้ะเป็นมุมแบบว่าเหมือน Family เล็กๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะทำเป็นพวก working อันนี้ได้แล้วแต่ฟังก์ชันแต่เนี่ยเราวางฟังก์ชันไว้ให้หมดแล้วเดินระบบไฟระบบปลั๊กไว้ให้หมดแล้วจ้ะแล้วก็จะทอดยาวไปไหนรู้ไหมไปยังอาคารบ้านหลังใหม่นั่นเองเป็นอะไรตามมาเลยจ้ะ มาแล้วนะจ๊ะขึ้นบันไดทอดมายังตัวอาคารบ้านหลังใหม่นะจ๊ะคือที่ต้องมีบันไดเพราะอะไรรู้ไหมคุณบ้านหลังเก่าเนี่ยค่อนข้างต่ำไม่ใช่ต่ำธรรมดาต่ำเลยค่ะต่ำระดับพื้นบ้านเนี่ยเกือบเท่าระดับถนนดังนั้นบ้านหลังใหม่มาเพื่อป้องกันการเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำท่วมเอ่ยนะจ๊ะหรืออะไรเอ่ยก็ตามเนี่ยมันก็ต้องยก step ขึ้นมาหน่อยดังนั้นเนี่ยความเหลื่อมของตัวระดับเลเวลของพื้นพื้นเก่าพื้นใหม่ก็เลยเป็นงาน step ขึ้นมานะจ๊ะมีบันไดเดินทอดกลายเป็นบ้านเล่นระดับที่ดูมีเสน่ห์เลยจ้ะคุณนี่ไงโถของเรามองลงไปข้างล่างได้เลยทักทายได้เห็นไหมตรงนี้รับลมได้เต็มๆจากบ้านที่แบบว่าถ้าคนที่ไม่คิดอะไรนะจ๊ะก็อาจจะต้องต่อแบบว่าเป็นกำแพงทึบยาวไปถึงหลังบ้านแต่ของเราก็ขอมีช่องระบายอากาศหน่อยเราทำช่องขึ้นมาเห็นไหมคุณเห็นฟังก์ชันหรือยังว่ามัน work แค่ไหนมาตรงนี้เองก็จะเป็นโซน walk in closet ก็จะมืดๆหน่อยนะจ๊ะก็ไม่ต้องตกใจเพราะเรามาแบบโปรเพโปรเพ <laughs> บ้านแบบว่าคนกลางคืนจ้ะ ตู้เสื้อผ้าตัว L มาแล้วนะจ๊ะตู้เสื้อผ้าตัว L ของเรานี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวนะจ๊ะเตรียมตัวน็อกอะไรให้เรียบร้อยตอนนี้ก็ติดลามิเนตสีพื้นข้างในเรียบร้อยแล้วตรงนี้เองก็จะเป็นโซนของอาบน้ำคุณเห็นทางเข้าไหมใหญ่โตอลังการงานสร้างมากคุณโอ้เต็มที่เต็มที่ไปเลยจ้ะนี่มองเห็นอยู่เนาะห้องน้ำจะเป็นลายหินอ่อนนะจ๊ะถ้าไม่เห็นก็เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะรอดู อี พี สุดท้ายดีกว่าดูแบบว่าเต็มตาเต็มตาไปเลยจ้ะนี่มีทั้งลายไม้ลายหินนะฮะถึงบอกไงว่าบ้านหลังนี้เน้นโทนสีสองสีขาวและไม้เป็นหลักจ้ะนี่ค่ะคุณเราก็จะไปยังพื้นที่โซนห้องนอนของเรานะจ๊ะที่เขาเห็นปูพื้นปูอะไรกันอยู่นะคะอันนี้คือเราปูพื้นนะคะข้างบนจะเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี คลิกล็อกนี่เหมือนเดิมเหมือนทุกหลังเลยไม่ได้ใช้พื้นลามิเนตนะจ๊ะอันนั้นปลวกกินนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ก็ลายไม้เหมือนกันนี่คุณ เป็นไงล่ะห้องนอนนี่บรรยากาศกลางคืนนะคะก็ลองจำลองเหตุการณ์ดูแล้วกันว่าอ๋อถ้าเปิดถ้าเปิดไฟแบบโพรเพกลางคืนนี่คุณก็ได้ feel แบบนี้เลยมองทะลุลงไปเห็นข้างล่างจ้ะเห็นข้างล่างหมดเลยจ้ะคุณมันคือฮอใหญ่ๆเลยนะฮะมันคือฮอใหญ่ๆสะใจ มันคือเสน่ห์นี่พูดเลยนะฮะมันคือเสน่ห์ของบ้านบ้านไหนมีพื้นที่นะจ๊ะนี่คุณแนะนำเลยนะจ๊ะให้มีวอย เก๋ๆเลิศเลิศแขวน chandelier แขวนโคมไฟห้อยลงมาให้ดูแบบว่าเลิศเลิศอยู่กลางบ้านเพื่อนบ้านมาเพื่อนฝูงมามาถึงก็ช็อกเขาเรียกว่า shock space shock space ก็คือแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าตื่นตาตื่นใจคุณดังนั้นในบ้านควรมีสักมุมหนึ่งจ้ะให้คนเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจเราไปสรุปข้างล่างกันจ้ะ มาจ้ะเรามาสรุปงานกันนะจ๊ะสำหรับ อี พี ยี่สิบสี่ ของเรานะจ๊ะ Project ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ อี พี ยี่สิบสี่ อี พี สอง <laughs> ยิ่งดึกยิ่งเบลอจ้ะก็นะจ๊ะ อี พี สอง นะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้ะคุณก็เฟอร์นิเจอร์ built-in ก็ทยอยมาหมดแล้วติดตั้งเข้าที่รอเก็บแล้วก็รอประกอบหน้าบานก็เรียบร้อยแล้วจ้ะส่วนตัวโครงสร้างไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วงานสีเหลือเก็บรอบสุดท้ายนะจ๊ะประตูหน้าต่างเริ่มทยอยติดตั้งก็เกือบเสร็จเสร็จไปประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไล่ทยอยติดไล่ทยอยติดบ้านหลังนี้นะจ๊ะบอกแล้วนะจ๊ะสไตล์โมจิโมจิขาวขาวไม้ไม้หินอ่อนหินอ่อนนี่คือสไตล์ของบ้านหลังนี้เลยไฟนอกเขาบอกเลยนะบ้านนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะสวยยิ่งใหญ่อลังการไม่ว่าจะเป็น built-in กับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวรับรองใครที่ชอบสไตล์โมจิห้ามพลาดเลยนะจ๊ะฝากติดตามด้วยละกัน Bolly Design แปดเจ็ดแปด นะจ๊ะ Facebook หรือจะไปที่ Bolly Design แปดเจ็ดแปด on ที วี บน YouTube ไปดูได้เลยจ้ะจะดูหลังไหนคลิปไหน เยอะมากไล่ดูไปดูสิจ้าว่ากี่โปรเจกต์แล้วที่เราทำมาสำหรับวันนี้ Renovate งานยิ่งยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะฝากติดตามเหมือนเดิมสวัสดีจ้า